สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับปิ่นนะคะ ในช่อง YouTube Angel Guide by Bean โดยทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เหมือนเดิมเราจะมีเมสเสจจากนางฟ้านะคะ เพื่อดำเนินชีวิตการดำเนินชีวิตของเพื่อนๆในวันอาทิตย์หน้านะคะ โดยนี่เป็นอาทิตย์สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ ก็จะเป็นคำแนะนำสำหรับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะง่ายๆสบายๆเหมือนเดิมนะคะ โดยบีนอาจจะใช้คำแนะนำจากไพ่ Oracle แล้วก็ Channel อ่า Message จากนางฟ้านะคะ เอ่อ เพื่อคำแนะนำในการดำเนินชีวิตของเพื่อนๆในอาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็เพื่อให้ตรงกับ สถานการณ์ของเพื่อนๆนะคะ เหมือนเดิม ขอให้ทุกคนนั่งสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับนางฟ้าประจำตัวของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนหลับตานะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าเอาความรักเข้าตัว หายใจออกเอาความกลัวความกังวลออกไป แล้วรู้สึกถึงพลังงานเย็นๆ ที่คอยให้ความรักกับคุณทางด้านซ้ายมือนะคะ ท่านเป็น Advisor Angel เป็นนางฟ้าที่คอยให้คำแนะนำคุณ เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ สามารถเรียกท่านได้นะคะ และก็รู้สึกถึงพลังงานอุ่นๆร้อนๆทางด้านขวามือ ท่านเป็น Protector Angel เป็นนางฟ้าที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณ ในยามที่คุณมีความกลัวความกังวล ต้องการความกล้าหาญ ขอให้คุณเรียกท่านช่วยเหลือ และพูดตามบีนะคะ ขอให้นางฟ้า หรือเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า จงมาบอกว่าเมสเสจเหล่านี้เป็นเหตุการณ์ใดในชีวิตของข้าพเจ้า ขอบคุณ ลืมตาได้ค่ะ มาดูกันนะว่าวันจันทร์ถึงวันพุธหน้านะคะ นางฟ้ามีเมสเสจอะไรจะบอกกับเพื่อนๆนะคะ Adversity I accept that challenges are the best way to learn วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นี้คุณอาจจะเจอความท้าทายอะไรบางอย่างในชีวิตเนอะ หรืออาจจะพบเจอคนที่แตกต่างจากคุณมากมาย คือคุณอาจจะต้องไปเผชิญหน้า หรือไปเจอกับคนที่มีความแตกต่างจากคุณ หรือมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันกับคุณ หรือมีความท้าทายบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณ นางฟ้าอยากจะให้มองว่าความท้าทายเหล่านั้น หรือเหตุการณ์ที่คุณต้องเผชิญเหล่านั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเติบโตมากขึ้นและทำให้คุณน่ะ เอ่อ ก้าวเป็นคนใหม่ที่เก่งขึ้นนะคะ ก็มองทุกอย่างในด้านที่บวก แล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องการความช่วยเหลือเนี่ย คุณสามารถเรียกให้นางฟ้ามาคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำกับคุณได้เสมอเลยนะคะ ถัดมานะ วันพฤหัสกับวันถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนาะ เอ๊ะ ใช่ไหม ช่างมัน วันพฤหัสศุกร์หน้านะคะ อ่า มาดูกันนะว่านางฟ้ามีอะไรจะบอกกับคุณ มาดูกันนะ Self esteem I possess a gift of the soul that benefit me and others ไม่ว่ามีเหตุการณ์ใดๆที่เข้ามาในชีวิตคุณในวันพฤหัสศุกร์นี้นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยยังเชื่อมั่นอยู่ เชื่อมั่นในความสามารถของคุณ ความสวยงามในตัวคุณ คุณสวยงามในตัวคุณเสมอนะ ข้างบนอยากจะมาให้กำลังใจกับคุณว่าไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้อยต่ำ คุณด้อยค่า หรือคุณแบบ ฉันดูไม่ดีเลย ฉันแบบไม่มั่นใจในตัวเองเลย แต่ข้างบนอยากจะให้คุณเชื่อมั่นและเชิดหน้าเข้าไว้ คุณน่ะไม่ดีกว่าที่คุณคิด และคุณน่ะเป็นของขวัญที่ข้างบนน่ะส่งมา และคุณพิเศษในใดๆเสมอแหละ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความสวยงามในตัวคุณ และความพิเศษในตัวคุณ และนางฟ้าก็คอยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นนะ แล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่น แล้วก็เชื่อมั่นในศรัทธา แล้วก็ในความสามารถของตัวเองค่ะ อันนี้คือสิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอกกับบีนในวันพฤหัสศุกร์นี้นะ ถัดมามาดูวันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะคะ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนาะว่านางฟ้ามีอะไรจะบอกกับทุกคนมาดูกันนะ Peace Peace I'm a being of love and I release all negative energy.
วันที่วันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะคะ ข้างบนเนื่องจากว่าพลังงานโลกเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนมากเลย โดยเฉพาะวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้กำลังจะเข้าฟูลมูนด้วยแหละ ข้างบนก็อยากจะให้คุณนะกลับมาสุขสงบในใจ กลับมาตกผลึกกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาในปี สองพันยี่สิบ กลับมาเรียนรู้ ความรักไร้เงื่อนไข ความรักที่แท้จริง ว่ามันคืออะไร และคุณได้เรียนรู้อะไรมาบ้างจากเงามืดของคุณที่คุณพบเจอมาในปี สองพันยี่สิบ ค่อยๆตกผลึกแล้วคุณน่ะจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เพราะมีแค่ความรักเท่านั้นแหละที่มีอยู่จริง แล้วคุณจะรู้สึกสงบใจมากๆ ก็ เมื่อคุณได้ตกผลึกอะไรบางอย่างเนี่ย คุณจะรู้สึกสุขสงบ อันนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ที่คุณจะได้เผชิญ เผชิญหน้ากับเหตุการณ์บางอย่าง และข้างบนก็อยากจะให้คุณกลับเข้าไปข้างใน กลับเข้าไปนั่งสมาธิ ห่างจากความคิดวกวนเนาะ ไม่เลิกคิดอ่ะ แล้วก็เลิกให้ความสำคัญกับความคิด แต่มาอยู่ในสมาธิจิตที่เป็นจิตที่ไร้ความคิด แล้วก็หายใจเข้าหายใจออก อยู่กับร่างกาย แล้วคุณจะพบความสุขสงบบางอย่าง แล้วก็ได้ตกผลึกได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ข้างบนอยากให้คุณเรียนรู้จากทุกๆเหตุการณ์ในปี สองพันยี่สิบ แล้วคุณจะพบว่าเฉพาะความรักเท่านั้นแหละที่มีอยู่จริง Only love is real นะคะ อันนี้คือเป็น message ที่ข้างบนอยากจะบอกบีนะ แล้วก็ตรงมากๆก็คือวันพุธหน้า พุธที่จะถึงเนี้ย บีนกำลังจะทำคลิปเกี่ยวกับในเรื่องของ unconditional love เรื่องความรักแท้มีอยู่จริงไหม ก็ฝากติดตามด้วยนะคะในวันพุธหน้านะคะ ก็เผื่อจะช่วยเพื่อนๆได้ในการตกผลึกเรื่องราวต่างๆในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe YouTube Angel Guide by Bean และเป็นกำลังใจให้บีนทำคลิปดีๆอย่างนี้เสมอด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขเต็มไปด้วยความรักนะ I love you all นะคะ บีนรักทุกเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ขอส่งความรักและเป็นกำลังใจให้ปีนี้ผ่านพ้นไปด้วยความสุขนะ ไว้เริ่มต้นปีใหม่ศักราชหน้านะคะ พบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ